สวัสดีครับ ผมคีครับ Emperor Auto ครับ วันนี้นะครับ ผมจะมา คุยให้ทางลูกค้าทุกท่านฟังนะครับว่า ตัวโมเดลสามเนี่ยช่วงนี้ที่มันมีการเปลี่ยน สองพันยี่สิบ นะครับ เปลี่ยนมาเป็นโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ละคนก็มีการคุยกันว่า สองพันยี่สิบ เนี่ย เปลี่ยนไปแค่นิดเดียวนะครับ ก่อนที่จะมากลายมาเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่คำว่านิดเดียวเนี่ยมันนิดเดียวจริงอย่างที่ทุกๆคนเขาว่ากันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมนะครับ วันนี้ผมมี Tesla Model สาม นะครับ ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Standard นะครับ สีดำ วันนี้เรามาดูกันว่า ไอ้ที่ว่านิดเดียวเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ โอเค เราเริ่มจากภายนอกก่อนนะครับ ตัวภายนอกเนี่ยสังเกตอย่างแรกเลย ล้อเกือบจะเหมือนเดิม แต่จริงๆแล้วเนี่ยมุมตรงนี้มันจะไม่มนเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นฝาครอบเหมือนเดิมอยู่นะครับ ดึงออกมาก็ยังเป็นล้อแม็กภายในเช่นเดิม นะครับ ภายนอกมีอะไรแตกต่างอีกนะครับ ตัวไฟหน้า อ่ะ อันนี้หลายๆคนบอกเปลี่ยนไม่เปลี่ยน เปลี่ยนไม่เปลี่ยน สรุปว่าเปลี่ยนนะครับ สังเกตง่ายๆเลยจะเห็นลูกกลมๆอยู่ตรงนี้ นะครับ จริงๆของเก่าเนี่ยเป็นช่องช่องช่องนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นลูกกลมๆแล้ว นะครับ มีอะไรที่ปรับเปลี่ยนอีกนะครับ ที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นตัวฝาหน้า นะครับ ตัวฟลังของเขาเนี่ยนะครับ ตัวฟลังเนี่ยอะไรเปลี่ยนไป เหมือนจะมีไม่เปลี่ยน เหมือนเหมือนจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ แต่จริงๆตัวเนี้ย มันเล็กลงนิดนึง นะครับ เนื่องจาก ตอนนี้มันมีฮีทปั๊มมาอยู่ข้างล่างนี้แหละนะครับ ตัวอุ่นเกี่ยวกับเรื่องก่อนการชาร์จแบตนะครับ ก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ อ่ะไหนๆก็จะเปลี่ยนนิดนึงและเปลี่ยนตรงนั้นเล็กลง ตรงนี้เนี่ยก็ปิดง่ายกว่าเดิมนิดนึงนะครับ ของเก่าต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะครับอ่ะแล้วมีอะไรเปลี่ยนอีกนะครับ ผมพาดู ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่หลายๆท่านเนี่ย เรียกร้องเหลือเกินอยากให้มีนะครับ ก็จะเป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้า นะครับ ของเก่าเป็นแมนนวล ของใหม่เป็นไฟฟ้านะครับ ก็จะมีตัว แกนอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวที่สามารถช่วยให้เปิดปิดได้นะครับ ซึ่งเราสามารถเปิดปิดจาก ตัวรถก็ได้นะครับ เปิดปิดจากตัวคีย์ฟอบตัวนี้ก็ได้ หรือ กดตามปุ่มนี้ได้เลยตรงฝาท้ายนะครับ ซึ่งตัวนี้สิ่งที่ทำได้เนี่ย ก็ยังสามารถปรับระดับตัวนี้ได้ แล้วเราก็กดปุ่มค้างนะครับ เพื่อให้ล็อกระยะของมัน นะครับ เพื่ออย่างอย่างบางคนเนี่ยไม่ชอบให้สูงเกินไปก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะครับ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง นะครับ ของตัวรถ ที่เชนเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเนี่ย คือตรงนี้ครับ ช่วงนี้ มีอะไรสำคัญ ตัวเก่าเนี่ย มีการพูดกันว่าน้ำไหลลงแล้วมันจะมีโอกาสล้นตรงนี้บ้าง นะครับแต่ตัวใหม่มีการปรับมุมปรับขอบแถวนี้เรียบร้อยแล้ว นะครับทำให้โอกาสที่น้ำจะล้นเนี่ยเวลาฝนตกหนักๆเลยเนี่ยเข้ามาตรงนี้นะครับไม่มีแล้ว นะครับโอเคแล้ว ภายนอก มีอะไรอีกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ภายนอกเนี่ยสิ่งที่สะดุดตาอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวโครเมียมรอบๆหน้าต่างเนี่ยหายไปแล้ว นะครับโครเมียมรอบๆหน้าต่างหายไปแล้วตรงนี้ที่เป็นโครเมียมก็หายไป นะครับโอเคตอนนี้เราเข้าไปดูข้างในกันนะครับมือจับยังหน้าตาเดิมนะครับเปลี่ยนจากโครเมียม เป็นสีดำด้านแค่นั้นเองนะครับอ่าโอเคผมเปิดเข้าไปข้างในปุ๊บ นะครับ สิ่งที่ เห็นแตกต่างเลยนะครับคือ ตัว มือเปิดปุ่มเปิดประตูด้านในนะครับปุ่มเปิดประตูด้านในเนี่ยของเดิมเนี่ยมันจะเป็นแค่ขีดเล็กๆนะครับแต่ของใหม่เนี่ยจะเป็นรูปประตูและของเก่าเนี่ยลูกค้าหลายๆท่านยังงงหรือว่าใครที่ไม่เคยนั่งรถเนี่ยพอขึ้นมางงออกไม่ได้ไม่รู้จะกดปุ่มไหนเพื่อออกนะครับโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองเข้าไปนั่งในตัวรถกันนะครับว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง นะครับอ่า ตอนนี้เรานั่งอยู่ในตัวรถแล้วนะครับก่อนการขับก่อนการอะไรเนี่ยเราก็ลองตัวปรับเบาะเราจะสังเกตว่าตัวปรับเบาะเนี่ย ก็เปลี่ยนแล้วของเดิมเนี่ยเป็นพลาสติก สีดำๆแต่ของใหม่เนี่ยมันเป็นสีกาไฟแล้ว นะครับใกล้ๆกันเนี่ยจะเห็นตัว scuff plate ตรงนี้นะครับของเดิมเนี่ยเป็นสีเงินเงินโครเมียมตอนนี้ เปลี่ยนมาเป็นสีดำแล้วเท่ากับว่ารถคันนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยน จากที่เป็นโครเมียมให้ออกเป็นสีดำ ให้ดูเอ่อเขาเรียกว่าสปอร์ตมากขึ้น นะครับอ่ะตอนนี้เรานั่งอยู่ในรถแล้วมีอะไรเปลี่ยนไปอีก ที่เปลี่ยนไปนะครับก็จะมีตัวลูกกลมๆที่อยู่ตรงนี้นะครับที่เราเอาไว้ทำพวก เอ่อเปิดพวกระบบ cruise control ปรับเอ่อสูงต่ำพวงมาลัยปรับกระจกมองข้างนะครับก็ ดูว่ามันจะดู เลื่อนง่ายขึ้นนะครับของเดิมเป็นสีดำนะครับตอนนี้ก็กลายออกเป็นสีเงินเงินอลูมิเนียมแล้ว นะครับตัวทรงพวงมาลัยเนี่ยยังเหมือนเดิม อ่ะเราถัดมาคอนโซลกลางนะครับอะไรเปลี่ยนไป ตรงนี้จะเคยที่กด เพื่อเปิดนะครับตอนนี้กลายเป็นตัวสไลด์แล้ว ผมว่ามันก็ ง่ายกว่าเดิมเยอะ นะครับเวลาเปิดปิดเนี่ยมันเข้าใจง่าย นะครับเปิดปิดได้เลย ตัวที่ชาร์จแบตนะครับตัว wireless เนี่ยยังมีอยู่นะครับแต่ว่า พื้นผิวเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นนิดนึงของเดิมจะเป็นยาง นะครับตัวนี้จะออกเป็นเออค่อนข้างคล้ายๆเป็นตัวกำมะหยี่หน่อย นะครับถือว่าโอเคเลยเพราะว่าชาร์จได้สองเครื่องนี่ อันนี้ผมชาร์จทั้งตัว Samsung เนาะแล้วก็ตัว ของ Apple เอง นะครับแล้วก็ข้างในนี้ ปกติแต่เดิมมีตัว ยู เอส บี เอ อยู่นะครับจะอยู่แถวๆนี้เนาะตอนนี้เปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้แล้ว นะครับจะมีรู ยู เอส บี ซี อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ สิ่งที่หายไปอีก ที่วางของตรงนี้ ไม่มีแล้วปกติก็จะมีหลุมอย่างนี้แหละแต่ว่าจะมีถาดเล็กๆอยู่ตรงนี้ นะครับให้เราได้ให้เราได้เก็บของกันที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นพวก เออรู ยู เอส บี ซี เนาะที่อยู่ตรงนี้นะครับมันก็ยังมีเหมือนเดิมอยู่ด้านหลังนะครับยังมีรู ยู เอส บี ซี อยู่แล้วก็ ตัวนี้เปลี่ยนไป ที่บังแดดเปลี่ยนไปยังไงหน้าตาก็เหมือนเดิมนะครับแต่จริงๆแล้วตรงนี้เปลี่ยนเป็นคลิปแม่เหล็กแล้ว เห็นไหมฮะเปลี่ยนเป็นคลิปแม่เหล็กแล้ว เปิดมาปุ๊บพับมาเลย แต่ก่อน ก็เป็นตัวหนีบๆเหมือนรถ ยี่ห้ออื่นๆทั่วๆไปนะครับตัวนี้ก็เป็นแม่เหล็กสองข้างนะนี่ นะครับก็ไม่ต้องกลัวมันหักแหละ นะครับก็มีตรงนี้อยู่แล้วก็ มันจะมีตัว ยู เอส บี อีกตัวหนึ่งที่เป็นของ Tesla เลยที่ว่าหลายๆคนเนี่ยกลัวว่าที่ของเดิมเนี่ยเสียบอยู่ตรงข้างใต้เนี้ย แล้วมันจะหายนะครับตอนนี้ Tesla ก็เปลี่ยนที่ เปลี่ยนที่เสียบแล้วมาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับอาจจะมืดๆหน่อยนะจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงที่มือมือผมส่องนะมันก็จะมีตัว ยู เอส บี ของ Tesla อีกตัวหนึ่งนี่ นี่เห็นไหม เท่เลยนะครับก็จะเสียบก็จะเสียบอยู่ในนี้นะครับอ่าตัว Glove Box เราก็ปิดเข้าไป นะครับนอกนั้นก็จะเป็นเอ่ออุปกรณ์นิดๆหน่อยๆนะครับอย่างเช่นตัว ลายลายที่เย็บเบาะนะครับก็จะ เปลี่ยนไปนิดนึง นะครับ ที่สำคัญเนี่ย เหมือนจะไม่สำคัญแต่ก็สำคัญนะครับมันเป็นสิ่งกวนใจ คนขับรถเทสลาอย่างหนึ่งเวลาเราจะเปิดไฟฉุกเฉิน นะครับกดทีไรไปจิ้ม เอส โอ เอส ทุกทีนะครับตอนนี้เทสลาคงเข้าใจแหละครับก็เลยเอาปุ่ม เอส โอ เอส เนี่ยออกไปแล้วไปอยู่ที่หน้าจอแทนตอนนี้เวลากดเนี่ย ก็ไม่ผิดแล้วหลายๆครั้งที่ผม ขับเนี่ยผมก็จะรู้สึกว่า ต้องมองก่อนนะครับจะกดตรงไหนดีนะครับตอนนี้ไม่อยากรู้อยู่ข้างบนเอามือค้ำๆแล้วกดไปได้เลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาขึ้นไปมอง ครับอ่ะอันนี้คือสิ่งที่เรา มองเห็นกันว่า มันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ย มันก็คือเทคโนโลยีนะครับการพัฒนาของแบตเตอรี่ ที่ดีขึ้นนะครับตัวสองพันยี่สิบเอ็ดก็ได้แบตเตอรี่ที่ ใหญ่กว่าเดิมนะครับโดยประมาณประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ทั้งนี้ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย ก็จะเป็นภาพรวมของสิ่งที่เปลี่ยนไปที่หลายๆคนบอกว่าเปลี่ยนนิดเดียว นะครับแต่จริงๆสำหรับผมเนี่ยหลายๆสิ่งเนี่ย มันก็ก็ถือว่าเยอะ เหมือนกันนะครับ พวกตาม detail ตามอะไรทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ ก็ยังไงก็ตามนะครับ ทางลูกค้าทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยากจะเลือก สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ อยากจะเลือก สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ ลองพิจารณาจากข้อมูลนะครับ ที่ผมให้วันนี้นะครับ ก็ยังไงก็ตามนะครับ อยากเข้าชมรถ ตัวเป็นๆ สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ หรือจะมาเทียบ สองศูนย์สองศูนย์ ก็ได้นะครับ เข้ามาเยี่ยมชมได้ที่ โชว์รูมของโชว์รูมของเราได้เลยนะครับ Emperor Auto นะครับ ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะครับ หรือโทรเข้าหาผมโดยตรงได้เลย ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด นะครับ หรือเข้าไปที่ Facebook เพื่อเช็ค แคมเปญนะครับ เช็คกิจกรรมใหม่ๆ เช็คข้อมูลใหม่ๆ เกี่ยวกับตัวรถนะครับ ได้ที่ Facebook Emperor Auto นะครับ สามารถเข้าไปได้โดยตรงได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณมากครับ